สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะอยู่กับดิฉันสุชาดาดอลนะคะมาพบกับรายการพิเศษค่ะนำคุณผู้ชมมาอยู่กับรายการพิเศษของเรานะคะเกาะติดเลือกตั้ง 69 และการออกเสียงประชามติค่ะหนึ่งเสียงของท่านนะคะมีความสำคัญที่จะกำหนดทิศทางประเทศไทยวันนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เราจะมาร่วมกำหนดทิศทางค่ะซึ่งเราจะพาคุณผู้ชมค่ะมาร่วมกันคิดร่วมกันเลือกและร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศไทยค่ะเพราะว่าปีนี้นะคะปี 2569 ประเทศไทยเข้าสู่บรรยากาศของความสำคัญทั้งเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของการออกเสียงประชามติมีความสำคัญต่อพี่น้องประชาชนแต่คำถามคือว่าประชาชนควรรู้อะไรควรทำอย่างไรเตรียมตัวอย่างไรที่จะทำให้สิทธิ์ของท่านนะคะถูกต้องโปร่งใสและก็สามารถตรวจสอบได้วันนี้เราก็เลยนำพาคุณผู้ชมค่ะมาอยู่ในบรรยากาศของรายการพิเศษของเรานะคะจะพาคุณผู้ชมมาทำความเข้าใจถึงกฎหมายและความเข้าใจระเบียบรวมไปถึงรูปแบบของการเลือกตั้งใหม่ในครั้งนี้ว่าแตกต่างจากการเลือกตั้งเดิมอย่างไรและมีความสำคัญอย่างไรที่จะชี้อนาคตประเทศไทยของเราค่ะวันนี้เราก็เลยมาพูดคุยในเรื่องนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านผอ.กกต.ประจำจังหวัดยะลาค่ะตอนนี้เรานั่งอยู่กับท่านผอ.ปิยวุฒิเขียวขำนั่งอยู่กับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับ
เป็นอีกหนึ่งวันค่ะท่านผอ.ค่ะที่เราให้ความสำคัญในการที่จะร่วมกำหนดทิศทางประเทศไทยนะคะทั้งเรื่องของการเลือกตั้งเรื่องของการออกเสียงลงประชามตินั่นเองค่ะอยากจะให้ท่านผอ.ได้พูดถึงเรื่องของความสำคัญทั้งเรื่องของการเลือกตั้งและการออกเสียงประชามติค่ะว่ามีความสำคัญอย่างไรต่อประเทศบ้างค่ะ
ครับ สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก่อนนะครับหรือสสนะครับก็อันนี้เราดูว่าสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมันมีความสำคัญกับประเทศของเราเป็นมากเลยนะครับเพราะว่าสสเนี่ยหน้าที่และอำนาจของเขาคือเข้าไปทำหน้าที่ในการบริหารประเทศชาติบ้านเมืองนะครับเข้าไปกำกับนโยบายเข้าไปในการบริหารงบประมาณแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทรัพยากรที่เราต้องใช้ร่วมกันของทั้งประเทศนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนนะครับจะต้องได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะครับแต่เราไม่สามารถที่ไปบริหารจัดการ ตรงนี้ได้ด้วยตนเองใช่ไหม
ค่ะ
เราจึงต้องมีผู้แทน
อือฮึ
อันนี้ก็คือความสำคัญว่าเราจะต้องเลือกผู้แทนของเราเนี่ยไปทำหน้าที่ในการบริหารจัดการที่ผมนำเรียนนะครับ
ค่ะ
อันนี้จึงเป็นความสำคัญนะครับเพราะว่าคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับก็จะต้องมองดูแล้วว่าผู้สมัครซึ่งจะไปทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเราเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ดีมีความรู้ความสามารถนะ
ค่ะ
จะได้นำพาประเทศเนี่ยไปในทางที่เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอาณาชาติได้นะครับอันนี้คือความสำคัญของการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหนึ่งสิทธิ์ของท่านนะครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเนี่ยก็จะมีประโยชน์ตรงนี้มากเพราะว่าถ้าท่านไม่ออกไปใช้สิทธิ์ไปนอนหลับทับสิทธิ์แล้วเนี่ยสิทธิตรงนี้ไปท่านก็จะเสียไป
ค่ะ ค่ะ
คนที่ดีที่หวังว่าจะเข้าไปบริหารประเทศเข้าไปเป็นตัวแทนท่านเนี่ยก็จะไม่ได้เข้าไปสู่สภา
อือฮึ
จะไม่ได้ทำหน้าที่สมความปรารถนาที่ท่านตั้งหวังไว้นะครับอันนี้คือการเลือกตั้งสส
ค่ะ ค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
ค่ะในส่วนของการออกเสียงลงประชามติล่ะคะมันมีความสำคัญยังไงในการกำหนดทิศทางประเทศไทยค่ะ
ครับ สำหรับการเลือกตั้งสสนะ
ค่ะ
เป็นการลงคะแนนเสียงเพื่อเลือกตัวแทน
อือฮึ
เลือกสมาชิกสภาผู้แทนชื่อบอกอยู่แล้วเลือกผู้แทนแต่การลงประชามติเนี่ยหมายถึงว่าตัวของเราเองผู้มีสิทธิ์ลงออกเสียงเนี่ยใช้สิทธิ์โดยตรงเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่ต้องผ่านใครนะฮะคือเราครั้งนี้ไปออกเสียงประชามติเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญนะต้องการที่ว่าจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม
อือฮึ ค่ะ
เพราะคำถามในการทำประชามติครั้งนี้คือเขาถามประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงว่า ท่านเห็นชอบที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่นะครับรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เราใช้อยู่คือรัฐธรรมนูญปี 2560 ก็ซึ่งใช้มาแล้วประมาณ
ค่ะ
8 ปี
อือฮึ
นะครับ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงได้พิจารณาดูว่า รัฐธรรมนูญที่ใช้อยู่เนี่ยท่านเห็นว่ามันควรจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรก็เห็นชอบให้เปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะแต่ถ้าเห็นว่ามันดีอยู่แล้วนะ
ค่ะ อือฮึ
รัฐธรรมนูญฉบับปี 60 เนี่ยสามารถที่ดีอยู่แล้วท่านได้รับประโยชน์นะได้รับประโยชน์แล้วก็มีความชอบธรรมมีสิทธิเสรีภาพเพียงพอแล้วเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ไปลงคะแนนออกเสียงไม่เห็นชอบ
อือฮึ
รัฐธรรมนูญฉบับ 60 ก็ใช้ต่อไป
ค่ะ
นะมันวัดกันอยู่ที่ว่า หลังจากวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 69 ไปแล้วเนี่ยเรามาดูว่าประชามติเสียงเห็นชอบกับไม่เห็นชอบอันไหนจะมากกว่ากัน
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเห็นชอบนะฮะเห็นชอบก็ต้องมีกระบวนการ
อือฮึ
จะมีการรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต่อไปนะถ้าไม่เห็นชอบก็จบเลยกระบวนการเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้วางแนวทางเกี่ยวกับการทำประชามติไว้นะ3 ครั้ง 3 ขั้นตอนนะคือขั้นตอนที่1ว่าต้องการจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ขั้นตอนที่2นะครับถ้าผ่านขั้นตอนที่1ไปได้ขั้นตอนที่2ก็คือว่าจะมีใครมาร่างรัฐธรรมนูญมีรูปแบบยังไงระยะเวลาในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มียังไงกระบวนการ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเขาก็ให้ประชาชนเห็นชอบใหม่
อือฮึ
ขอประชามติใหม่
ค่ะ
ถ้าผ่านประชามติเห็นชอบแล้วว่าจะเอาลักษณะรูปแบบแบบนี้นะลักษณะยังไงเนี่ยก็ไปมีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เมื่อร่างเสร็จแล้วก็ต้องให้ประชาชนต้องมีการเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญที่จัดทำขึ้นมาแล้วเผยแพร่ให้ประชาชนได้ตรวจสอบอีกทีว่าที่ร่างมาแล้วเนี่ยประชาชนพึงพอใจต่อรัฐธรรมนูญไหมถ้าบอกว่าไปลงประชามติเราไม่เห็นชอบด้วยก็จบไปเลยเหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จบกระบวนการก็จบไปก็ใช้รัฐธรรมนูญปี
ค่ะ ค่ะ
60 ไปแต่ถ้าว่าเห็นชอบว่ามันทำมาดีแล้วเราเรียกดูแล้วว่าประเทศชาติมันจะไปได้นะ
อือฮึ
มันจะเจริญก้าวหน้าสิทธิเสรีภาพที่ควรจะได้รับมันคงจะ มีความเป็นประชาธิปไตยอย่างมากเลยเนี่ย
ค่ะ
ก็ให้ความเห็นชอบไปประมาณนั้นครับ
อือฮึค่ะ แน่นอนว่าถ้าอยู่ในกระบวนการของระบอบประชาธิปไตยเนี่ยก็จะมีกฎหมายในการบังคับใช้ทั้งบทบาทหน้าที่อะไรต่างๆเรื่องของการเลือกตั้งก็มีข้อกฎหมายบังคับใช้เหมือนกันแต่ในเรื่องของการลงประชามติมีหรือไม่อย่างไรมีความต่างยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ คือสำหรับคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะว่า
ค่ะ
ไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อือฮึ
ครับโทษทางอาญายังไม่มี
ค่ะ
โทษทางอาญาหมายถึงว่าที่มีโทษระวางโทษจำคุกปรับอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ยังไม่ได้เขียนไว้ในกรณีที่ไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพียงแต่มีเขียนไว้ว่าบุคคลที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วเนี่ยนะไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยก็จะเสียสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเสียสิทธิ์ถูกจำกัดสิทธิทางการเมืองยกตัวอย่างเช่นว่าบุคคลที่ไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะถูกสิทธิ์จำกัดสิทธิทางการเมืองเช่นไปร้องคัดค้าน
ค่ะ
เลือกตั้งสสสวหรือเลือกตั้งท้องถิ่นก็ไปร้องคัดค้านไม่ได้
อือฮึ
นะครับถ้าเห็นว่าผู้สมัครคนใดเนี่ยเขาทุจริตนะ
ค่ะ
เราจะใช้สิทธิ์ของการเป็นผู้เลือกตั้งเนี่ยไปร้องคัดค้านว่าบุคคลผู้สมัครคนนี้กระทำผิด
อือฮึ
เราหมดสิทธิ์เลยเพราะเราไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแล้วครับสองก็คือว่าถ้าเราจะไปสมัครรับเลือกตั้งไม่เป็นว่าเป็นการเลือกตั้งทั้งระดับชาติระดับท้องถิ่นนะครับระดับชาติสสสวอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็สมัครไม่ได้แล้วก็เลือกตั้งของท้องถิ่นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ตำบลเทศบาลอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เลย ตลอดทั้งแม้กระทั่งไม่ได้เป็นผู้สมัครนะเพียงแต่จะไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้บริหารท้องถิ่นเช่นเป็นรองนายกเป็นที่ปรึกษาอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอะไรไม่ได้เลยเพราะถูกจำกัดสิทธิ์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ควรออกไปใช้สิทธิ์นะเพราะไม่อยากให้ถูกเสียสิทธิ์ไม่ถูกจำกัดสิทธิ์ตรงนี้นะครับ
ค่ะ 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 ท่านผอพูดเรื่องหนึ่งเรื่องของการ ถ้าเราไปเห็นสิ่งผิดปกติ
ครับ
ดำเนินการในเรื่องของการหาเสียงแบบไม่สุจริตตรงนี้ค่ะเรามีมาตรการช่องทางไหนบ้างที่พี่น้องประชาชนสามารถแจ้งเบาะแสหรือบอกถึง
ครับ อืม อืม
พฤติกรรมหรือพฤติการของท่านนั้นๆนะคะ
อ๋อ ครับหมายถึงว่าถ้าประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ดีเนี่ยนะไปพบเห็นว่ามีผู้สมัครคนใดหรือว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดก็แล้วแต่เป็นการกระทำที่ว่ามันมาเป็นผิดกฎหมายเลือกตั้งยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการให้เงินซื้อเสียง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของให้สิ่งของ หรือว่าไปชักชวนว่าให้ลงผู้สมัครคนนี้แต่ไม่ให้ลงผู้สมัครคนนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
อันนี้มันเข้าข่ายลักษณะผิดกฎหมายเลือกตั้งนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดเลี้ยง เพื่อจะจูงใจให้เลือกผู้สมัครคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยอันนี้มันเข้าข่ายลักษณะของการผิดกฎหมายเลือกตั้งแต่ผมขอเรียนอย่างนี้ว่าในสิ่งที่จะเกิดขึ้นตรงนี้ที่เรากำลังมองกันไว้เนี่ยเรามีมาตรการ
ค่ะ ค่ะ
ในการป้องกันนะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้เราก็จะมีผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ค่ะ
ผู้ตรวจการเลือกตั้งของเราเนี่ยมีจังหวัดยะลาของเรามีผู้ตรวจการเลือกตั้ง6คน6ท่านและมีผู้ช่วยผู้ตรวจด้วย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ตรวจก็ดีผู้ช่วยผู้ตรวจก็ดีก็ต้องมีหน้าที่ออกไปตามพื้นที่ต่างๆไปติดตามกลุ่มผู้สมัครหรือกลุ่มผู้ ตัวแทนหัวคะแนนเนี่ยนะเขาจะติดตามไปเลยนะว่าไปดูพฤติการการกระทำต่างๆเนี่ยมันผิดกฎหมายเลือกตั้งหรือไม่เขาเข้าไปดูเขาเข้าไปตรวจสอบเข้าไปตามนะครับหากว่าผู้ตรวจเนี่ยไปพบว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะฮะเขาก็จะแจ้งมาที่สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราก็จะมีการดำเนินคดีเป็นกรณีที่มีความปรากฏ
อือฮึ ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องมีคนมาแจ้งนะ
ค่ะ
ถ้าเราไปพบเห็นการกระทำผิดเนี่ยเราสามารถจะตั้งเรื่องขึ้นมาได้เลยเป็นเหตุที่มีเหตุอันควรสงสัยหรือมีความปรากฏเราก็ตั้งเรื่องเอาผิดกับเขาได้เลยอันนี้ผู้ตรวจเขาแจ้งมาก็ได้
อือฮึ ค่ะ
อันนี้คือส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะที่เราจะแจ้งที่เรามีมาตรการป้องกันไว้แล้ว
ค่ะ
นอกจากนั้นเรายังมีชุดเขาเรียกชุดป้องปรามก็อาจจะมีจะเป็นกำลังข้าราชการตำรวจในจังหวัดยะลาของเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีประมาณ20กว่าท่าน
แสดงว่าท่านกำลังจะบอกว่ามันมีส่วนของบุคลากรที่ตรวจสอบติดตามแต่ด้วยความทันสมัยของเทคโนโลยีค่ะอยากจะให้ท่านได้พูดหน่อยว่าความทันสมัยของเทคโนโลยีพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งได้ยังไงบ้างอะค่ะ
ใช่ ใช่ ก็อย่างที่นำเรียนนะครับว่ามันมีแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ที่กกต.เขาสร้างขึ้นมาคือแอปพลิเคชันตาสับปะรด
ค่ะ อืม
แอปนี้มีประโยชน์มากนะครับก็อยากให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ว่าจะร่วมตรวจสอบการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเข้าไปโหลดแอปตรงนี้แอปของกกต.เขาเรียกว่าแอปตาสับปะรด
ค่ะ ค่ะ
นะครับแอปนี้ก็มีคุณสมบัติก็คือว่า บุคคลทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะโหลดเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปแสดงตนโดยการแสดงตนเนี่ยก็ใช้แค่เลขประจำตัวประชาชน13หลักแค่นั้นแหละเข้าไปแสดงตนแล้วก็สามารถเปิดเข้ามาในเว็บได้เลย
ค่ะ อือฮึ
ท่านก็จะสามารถที่จะแจ้งเบาะแสในการกระทำผิดว่า ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับหมายถึงว่าใครก็คือผู้สมัครรับเลือกตั้งตัวแทนหัวคะแนนเนี่ยไปทำอะไรก็แล้วที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเลือกตั้งท่านก็แจ้งเข้ามาวันเวลาสถานที่พฤติการในการกระทำผิดแจ้งเข้ามา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
อันเนี้ยกกต.เราก็จะมีพนักงานสืบสวนไต่สวนนะ เขาเช็คข้อมูลทุกวันเขาก็จะเข้าไปเขาก็จะมี
อืม
password นะเข้าไปในแอปเนี้ยเข้าไปในแอปตามรถเนี่ยว่าวันเวลาเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มีใครแจ้งเหตุไหมก็เหมือนกันถ้ามีการแจ้งเหตุเข้ามาปั๊บเนี่ยเขาก็จะตั้งเรื่อง
ค่ะ
ถ้าคิดว่าเหตุเบาะแสที่แจ้งเข้ามาในแอปพลิเคชันตาสับปะรดเนี่ยมันมีมูลเพียงพอที่จะดำเนินการสืบสวนไต่สวนต่อไปได้
อือฮึ
เราก็ดำเนินการ
ค่ะ
นะครับทางเจ้าหน้าที่เขาจะประมวลเรื่องเสนอผู้อำนวยการการเลือกตั้งสั่งให้เป็นเรื่องของมีเหตุอันควรสงสัยและความปรากฏเพื่อดำเนินการเอาผิดกับคนที่กระทำการฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งได้อันนี้เป็นแอปที่กกต.ขึ้นมา
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับถ้าไม่สะดวกในการที่จะเข้าไปแอปพลิเคชันเนี่ยท่านก็สามารถที่แจ้งไปที่สายด่วนคณะกรรมการเลือกตั้งได้อย่างที่ทราบกันอย่างแพร่หลายแล้วนะครับว่า
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์ก็1444อันนี้ก็เข้าไปแจ้งได้เพราะว่าจะมีโอเปอเรเตอร์มีเจ้าที่คอย
ค่ะ อือฮึ
รับแจ้งเหตุไว้ตลอด24ชั่วโมง
ค่ะไหนๆเราก็พูดถึงแอปแล้วอีกหนึ่งแอปที่สามารถตอบโจทย์พี่น้องประชาชนสายโซเชียลสายแบบว่าอยู่กับมือถือนั่นก็คือแอป
นะครับ
Smart Vote ค่ะ
โอ้ครับอันนี้
ท่านพูดเรื่องนี้หน่อย
แอปนี้มีประโยชน์มากเลยครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนะซึ่งเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ดีไม่เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งก็ดีเนี่ยแอปนี้มีประโยชน์มากครับแอป Smart Vote เนี่ย เหมือนว่าเราเอาข้อมูลต่างๆนะเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยเอาไว้ในแอปนี้เลย
ค่ะ อือฮึ
<coughs> คือไม่ได้เฉพาะจำกัดเฉพาะจังหวัดยะลาเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับมีทั่วประเทศเลยท่านขามาไปดูว่าจังหวัดนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเท่าไหร่มีหน่วยเลือกตั้งกี่หน่วยโดยเฉพาะตัวท่านเองเนี่ยนะท่านตัวท่านเองท่านสงสัยนะว่า
อือฮึ
<coughs> ท่านจะต้องมีสิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ไหนสถานที่ไหนเนี่ยเข้าไปเลย
ค่ะ
เข้าไปโดยการกรอกหมายเลขตามตัว13หลักเข้าไปแล้วแล้วท่านก็สามารถที่จะไปคลิกข้อมูลตรงไหนที่ท่านอยากรู้
ค่ะ
ว่าถ้าอยากจะรู้เรื่องประชามติก็คลิกไปที่ประชามติ
อืม
ถ้าอยากรู้เรื่องการเลือกตั้งสสก็คลิกเข้าไปที่สสเขาก็จะมีข้อมูลบอกหมดเลยท่านต้องการอะไรนะฮะแล้วก็รวมถึงเรื่องของการเนี่ยขั้นตอนในการออกเสียงลงคะแนนเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรบ้างอะไรเนี่ยเข้าไปเลยแล้วจะมีกราฟิกอินโฟกราฟิกเข้าไปอธิบายให้ท่านเข้าใจเลยว่าท่านจะต้องทำตัวยังไงก่อนวันเลือกตั้งท่านต้องเตรียมพร้อมอะไรในวันเลือกตั้งท่านเอาอะไรติดตัวไปบ้างและท่านจะต้องเข้าคูหา1
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อือฮึ
2 3 4 5จนเสร็จสิ้นกระบวนการอยู่ในแอปนี้เลยนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
แอปพลิเคชันในเรื่องของ Smart Vote เนี่ย
ค่ะ
ตอบโจทย์ครับ
ค่ะก่อนที่เราจะไปพูดถึงความพร้อมว่าณปัจจุบันเนี่ยกกตจังหวัดยะลาเรามีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะถามในเรื่องของจำนวนของผู้สมัครจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ หน่วยเลือกตั้งเป็นยังไงคะ สถิติข้อมูลของพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ
โอ้ เราพร้อมนะตอนนี้เราถือว่าเรากล้ายืนยัน
ค่ะ
100% เต็มเลยนะว่าเรามีความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรา
ค่ะ
100% เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์
อือหือ
ไม่ว่าจะเป็นหีบบัตรเลือกตั้งคูหาเลือกตั้งนะครับพวกสายรัดอะไรต่างๆเอกสารแบบพิมพ์นะ
ค่ะ
<coughs> เราพร้อมแล้วเราจัดสรรไว้เรียบร้อยเรามีการบริหารจัดการเรื่องตรงนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว
อือหือ ค่ะ
แม้กระทั่งบัตรเลือกตั้ง
อือหือ
เราก็ได้รับมาแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราเก็บรักษาไว้ที่เขตใครเขตมัน
ค่ะ
เขต1เขต2เขต3เราเก็บไปแล้วเพราะฉะนั้นเราก็มีการที่จะแต่งตั้งคณะกรรมการเก็บรักษาบัตรเลือกตั้งไว้ในที่ปลอดภัยนะมีจัดเจ้าหน้าที่รปภ.รักษาตลอด24ชั่วโมงเพราะว่าบัตรเลือกตั้งเนี่ยเราให้ความสำคัญนะ
ค่ะ
ว่าการแพ้ชนะของผู้สมัครเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบัตรนะเพราะปัจจุบันนี้เราก็ลงคะแนนโดยใช้บัตรเลือกตั้ง
อือหือ ค่ะ
เรายังไม่มีการลงคะแนนทางอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบัตรเลือกตั้งจะเป็นถึงสำคัญที่เราให้ความสำคัญเราเก็บรักษาไว้ในที่ปลอดภัยเป็นอย่างดีนั่นก็หมายความว่าความพร้อมของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับคนพร้อมไหม
ค่ะ อือหือ ค่ะ
คนพร้อมนะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานที่ดำเนินการเลือกตั้งของจังหวัดยะลา คราวนี้เป็นหมื่นคนนะ เราหาไว้หมดแล้ว
แสดงว่าเราอบรมมาเป็นระยะระยะเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรามีการสรรหาบุคลากรที่มีคุณสมบัติพร้อมที่เราจะแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ปฏิบัติการเลือกตั้งพร้อมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครบคนไล่ครบนะไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เราพร้อมแล้วและขณะนี้เราอยู่ในระหว่างการให้ความรู้
อือฮึ
ก่อนที่จะปล่อยบุคลากรที่เราแต่งตั้งไปแล้วไปทำหน้าที่ณหน่วยเลือกตั้งเนี่ยเราต้องมีการจัดอบรมให้ความรู้ก่อนว่าท่านเนี่ยจะไปทำหน้าที่ต้องมีความรู้ก่อนใช่ไหม
ค่ะ อือฮึ
ว่ากระบวนการขั้นตอนการเลือกตั้งมันเป็นอย่างไร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการช่วงนับคะแนนหรือว่าช่วงลงคะแนนเนี่ยเราต้องให้ความรู้ไปก่อนเพราะว่าในถ้าเกิดไม่มีการอบรมให้ความรู้ไปก่อนไปปฏิบัติหน้าที่แล้วเนี่ย
อือฮึ ค่ะ
มันผิดพลาดไปขาดตกบกพร่องไประเบียบกฎหมายเขาเอาผิดนะ
อา
กรรมการประจำหน่วยต้องรับโทษด้วยถ้าไม่ปฏิบัติไปให้เป็นตามขั้นตอนของกฎหมายอันนี้เราอบรมเรียบร้อยแล้วมีความพร้อมมาก
อะฮะ ค่ะ ค่ะ
100% นะครับ
ค่ะ ค่ะณปัจจุบันข้อมูลของผู้มีสิทธิ์มีเสียงในพื้นที่จังหวัดยะลาหน่วยเลือกตั้งของจังหวัดยะลาสสที่ลงเลือกตั้งของจังหวัดยะลามีจำนวนเท่าไหร่อย่างไรคะ
เริ่มที่ผู้สมัครก่อนนะ
ค่ะ
คือผู้สมัครของเราเนี่ยหลังจากปิดการรับสมัครแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยที่เดินหาเสียงแล้วเนี่ยมีทั้งสิ้นนะครับ23
ค่ะ
คน
อืม
เขต1มี8นะเขต2ก็8และเขต3มี7คน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ย23 ท่านเนี่ยมาจาก9พรรคการเมือง
ค่ะ
9พรรคการเมืองเนี่ยนะครับ ในจำนวนพรรคการเมืองทั้งสิ้นเนี่ยมันอยู่ที่57พรรคการเมืองนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ค่ะ ค่ะ
ทั่วประเทศเลยว่ามีพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครครั้งนี้57 พรรคการเมืองของเรามีสัก9พรรคการเมืองก็ไม่น้อยนะครับสำหรับจังหวัดชายแดนใต้
ค่ะ ค่ะ
9พรรคการเมืองก็ถือว่ามีการตื่นตัวในการที่จะไปอะไรนะ อาสาเข้าไปบริหารบ้านเมืองนะเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ย สำหรับหน่วยเลือกตั้งของเรานะครับ
ค่ะ
หน่วยเลือกตั้งเราเนี่ยมีทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยก็อยู่ที่696หน่วย
อือฮึค่ะ
นะฮะ ท่านคิดดูนะครับว่าที่ผมนำเรียนว่าใช้ประชากรหรือว่าใช้บุคลากรเป็นหมื่น
เป็นหมื่นค่ะ
696หน่วยนะ
ค่ะ
แต่ละหน่วยใช้บุคลากรไม่ต่ำกว่า 15คนนั่นนะฮะ
อืม ค่ะ
นั่นแหละอันนี้เป็นที่มาว่าอยากจะชี้เห็นว่าเราใช้บุคลากรจำนวนมากนะครับก็จริงมันมีค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นกรรมการประจำหน่วยที่มาทำหน้าที่เรามีค่าตอบแทนให้จึงเป็นที่มาของว่าที่เป็นข่าวว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ค่ะ
กกต.ใช้เงินนั่ง 7,000 8,000 ล้าน
อือฮึค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเรื่องของการพิมพ์บัตรก็ดีค่าตอบแทนก็ดีเห็นแล้ว
อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
นะครับก็อยากว่าการเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยใช้งบ พอสมควรนะเพราะฉะนั้นผมยังบอกว่าในเมื่อเรางบประมาณที่เราเสียไปเนี่ยงบประมาณนี้มาจากภาษีของประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นประชาชนเนี่ยก็ต้องรักษาสิทธินะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ในเมื่อเราใช้อะไรนะภาษีไปแล้วเนี่ยเราก็ต้องออกไปทำหน้าที่ถ้าเราไม่ทำหน้าที่ไปภาษีที่เราเสียไปมันไม่คุ้มถ้าได้คนที่ไม่ดีเข้าไปบริหารบ้านเมืองนะครับ
อือฮึ ค่ะ สิทธิ์ของประชาชนณปัจจุบันของพื้นที่จังหวัดยะลาข้อมูลผู้ที่จะไปใช้สิทธิ์เท่าไหร่ค่ะ
ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในจังหวัดยะลาของเราอยู่ที่390,000 คนเศษนะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ
390,000 คนเศษ
ค่ะส่วนใหญ่อยู่ในกลุ่มวัยพอบอกได้ไหมคะ
ถ้าดูนะ
ค่ะ
ถ้าดูตามช่วงชั้นนะช่วงชั้นวัยนะ
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ผมมองเลยว่าหนึ่งเรามีพิเศษก็คือว่าผู้สูงวัยที่เราดูจากสถิติที่ลงทะเบียนไว้นะ
อา ค่ะ
40 คน
อาค่ะ
ผู้สูงวัยนะที่ลงทะเบียนไว้ที่จะลงเลือกตั้งแน่ๆเลยนะ40 คนแล้วแต่ผู้สูงอายุผู้พิการเนี่ยซึ่งไม่ได้ลงทะเบียนไว้เนี่ยเขาก็จะมีไปใช้ที่สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
อือฮึ
แต่ว่ากลุ่มที่เห็นว่านะเท่าที่ผมรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งมานะกลุ่มบุคคลที่มีอายุ
ค่ะ
ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรก18 ปีขึ้นไปใช่ไหม
อือฮึ 18ปีขึ้นไปค่ะ
นี่แหละครับกลุ่มคนประเภทนี้เขามีความตื่นตัวกันเยอะ
เยอะเหรอคะ อือฮึ
แล้วก็เขาบอกว่าที่ผมสัมภาษณ์หรือว่ามีการพูดคุยเขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เหมือนว่าเขาเป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตเขานะเป็นการเลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
คือ1ได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อือฮึ
2เพิ่มประชามติไปด้วยอันนี้ประวัติศาสตร์นะ
ค่ะ ค่ะ
เลือกตั้งครั้งแรกไม่ใช่เลือกตั้งสสอย่างเดียวพ่วงประชามติไปด้วย
ค่ะ
อันนี้กลุ่มคนนี้จะมีจำนวนมาก
อะฮะ
และผมก็หวังว่าคนกลุ่มนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มนี้จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันครบเลยนะ
ค่ะท่านพูดถึงว่ากลุ่มคนอายุ 18 ปีขึ้นไปมีจำนวนมากและปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในโลกของข่าวสารทั้งจริงไม่จริงท่านจะทำยังไงให้กลุ่มนี้ค่ะเรามีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ยังไงให้เขาได้เลือกเสพข่าวที่เป็นข่าวที่จริงอะค่ะที่ถูกต้องด้วย
กลุ่มคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกลุ่มนี้
ค่ะ
มันมีผลต่อการชี้แพ้ชนะนะ
อือหือค่ะ
ความนิยมของพรรคการเมือง กลุ่มนี้สำคัญ
ค่ะ
เพราะกลุ่มบุคคลพวกนี้เป็นกลุ่มบุคคลที่แบบไม่ค่อยได้ ไม่คือเสพข้อมูลใช่ไหม
ค่ะ
คือเสพข้อมูลในโซเชียลโลกโซเชียลเนี่ยเขาเก่งเรื่องนี้
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะเข้าไปดูว่าแต่ละพรรคเนี่ยมันมีนโยบาย
อือฮึอือฮึค่ะ
ยังไงใช่ไหมฮะ และคนกลุ่มนี้ถ้าเขาชอบนโยบายพรรคใดพรรคหนึ่งแล้วเขาก็จะเทคะแนนเสียงให้กับพรรคนั้นเลย
ค่ะ
มันจะชี้เลยนะคนกลุ่มนี้จะชี้ว่าพรรคการเมืองไหนเนี่ยจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
อือฮึ
อันนี้สำคัญเลยนะ
ค่ะ
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเลือกตั้งไม่ว่าจะปี66ก็ตามนะ
ค่ะ
ถ้าคนกลุ่มนี้ ชอ
อือฮึ
บผู้สมัครจากพรรคไหนแล้วนะอาจจะคะแนนเสียงจะมีผล
ค่ะ
ต่อการที่ว่า จะได้พรรคการเมืองที่มาทำหน้าที่เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ค่ะท่านบอกว่าคะแนนเสียงของกลุ่มนี้มีผลแต่อยากจะทราบว่าคะแนนเสียงของกลุ่มนี้มีคุณภาพไหมคะ
นี่ผมเรียนอย่างนี้นะว่า ก็อย่างที่บอกนะ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้เขามีเขาเรียกว่ามีความสามารถในการที่จะเสพข่าวเรื่องการเลือกตั้ง
หลายช่องทาง
หลายช่องทาง
ค่ะ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับในเรื่องของสถานศึกษาเนี่ยเขาให้การส่งเสริมนะ
อ่า
เขาก็มีการจัดอบรมนะฮะ
ค่ะ
ให้ความรู้แล้วก็มีการเหมือนว่าสร้างเวทีขึ้นมาเนี่ยให้คนกลุ่มนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นในสถาบันต่างๆสถาบันการศึกษาเนี่ยสำคัญเขาให้การสนับสนุนนะฮะเขามีการดีเบตมีการพูดคุยกันว่าควรจะเลือกพรรคไหนควรจะลงประชามติเห็นชอบไม่เห็นชอบอะไรเนี่ยมีเขาทำหลายที่ในจังหวัดยะลาของเรา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าสถานศึกษาก็มีส่วนร่วมนะที่ว่า
อือฮึ
ส่งเสริมการปกครองระบอบประชาธิปไตยเปิดเวทีให้กับนักเรียนนักศึกษาซึ่งเป็นบุคคลที่ได้รับการมีสิทธิเลือกตั้งครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าท่านกำลังจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนการเลือกตั้งในครั้งนี้แน่นอนว่าหนึ่งเสียงของแต่ละท่านมีคุณภาพอย่างแน่นอน
ครับ
เพราะว่าเขาสามารถเสพข่าวได้หลากหลายช่องทางเขาสามารถตัดสินใจเองได้แล้วก็ส่วนหนึ่งคือหน่วยงานภาครัฐเองทั้งกกต.ที่เป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโดยตรงแล้วก็ทางเพจเว็บไซต์ของกกต.เองค่ะก็มีการประชาสัมพันธ์ในหลากหลายรูปแบบเพื่อให้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง
ใช่ ใช่
ค่ะอยากจะช่วงนี้ก็คือหลายคนได้รับเล่มนี้แล้วอยากจะให้ท่านพูดถึงเล่มนี้หน่อยวันนี้มาเปิดกันที่นี่เลยนะคะนี่เป็นของวีเองอันนี้ก็ในเล่มจะมีอันนี้นะคะใบแนบว่าใคร
อ่า ครับ ครับ ใบแทรก
ใบแทรก
ใบแทรกก็คือแก้ไขเปลี่ยนแปลงผิดพิมพ์ผิดพิมพ์อะไรผิดเนี่ยต้องไปแทรกเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยครับท่าน
ใบแทรกก็จะแนะนำ อ่าฮะ อ่าฮะค่ะในเล่มนี้
ไอ้ในเล่มเนี้ยก็จะมี
ค่ะ
รายชื่อผู้สมัครสสของจังหวัดยะลาของเราเนี่ยทั้ง3เขตเลย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมี3เล่ม
อ่า
มันแยกเป็นเขต1เขต 2เขต3เลยแยก3เล่มเลยก็จะเผยแพร่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ว่าให้เข้าถึงครัวเรือนเลยอันนี้เราจัดพิมพ์นะครับในจังหวัดยะลาของเราเนี่ย
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราจัดพิมพ์ไปทั้งสิ้น 120,000 เศษครัวเรือนเลยเราไปทุกครัวเรือนเลยนะ
ค่ะ
เพราะผู้มีสิทธิเลือกตั้ง 390,000 ใช่ไหมแต่ครัวเรือนเนี่ย120,000
ค่ะ อือฮึ
เศษเราพิมพ์เนี่ยใช้งบประมาณนะเฉพาะตรงนี้1.6 ล้าน 1.6 ล้านนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราพิมพ์เนี่ยจัดพิมพ์แล้วเพื่อต้องการจะให้เข้าถึง
อือฮึ
ในกรณีที่คนที่ว่าเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
ไม่มีเวลาที่จะไปเสพข้อมูลทางสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ย
อือฮึ ก็อ่านผ่านเล่มนี้ได้
อันนี้ก็ ต้องอ่านเป็นเล่มนี้ได้เพราะเล่มนี้เนี่ยเข้าไปถึงทุกครัวเรือนเข้าไปถึงทุกบ้านเลย
ค่ะ ค่ะนอกจากเล่มนี้ที่เราต้องศึกษาได้นะคะอันนี้ก็จะมีใบก็จะเขียนใบนี้เป็นวันออกเสียงประชามตินะคะแล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งทุกครั้งเนี่ยเราจะได้แค่ใบเดียวว่าอ่ะมีสิทธิ์
ครับ อ่า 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 อ่า
เลือกตั้งวันที่เท่าไหร่เฉพาะใบเดียวแต่รอบนี้เราจะได้2ใบ
ใช่ อ่า
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่ดูนะคะก็คือตัวเลขลำดับในการเลือกสส
อ่า
กับลงประชามติเป็นตัวเลขเลขเดียวกัน
ใช่
ถ้าใครลืมพกใบนี้ไป
อืมอ่า
ก็สามารถจำเลขลำดับตัวเองได้นะคะเพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
ใช่ใช่ ใช่
อยากจะให้ท่านได้พูดถึงขั้นตอน10ขั้นตอนในการเข้าคูหาหน่อยค่ะ
เข้าคูหา
เน้นย้ำ
ครับก็ผมจะนำเรียนงี้ว่าก่อนที่ท่านผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยนะจะไปใช้สิทธิเลือกตั้งในชื่อที่ท่านมีที่หน่วยเลือกตั้งไหนเนี่ยใกล้บ้านท่านเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ท่านเตรียมตัวก่อนอันดับแรกคือต้องเอกสารแสดงตนต้องมี
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าเราไปที่หน่วยเลือกตั้งเนี่ยถ้าไม่มีเอกสารแสดงตนนะเขาไม่ให้เราเข้าไปในหน่วยไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เอกสารที่แสดงตนก็คือบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
บัตรประจำตัวประชาชนซึ่งมีรูปถ่ายแล้วก็หมายเลขประจำตัว13หลักนะครับ
อือฮึ
บัตรประชาชนเนี่ยอนุโลมให้นะครับกรณีที่บัตรประชาชนที่หมดอายุแล้วก็สามารถไปใช้แสดงตนได้
ค่ะ
นะครับนี่หนึ่งนะครับบัตรประชาชนสองถ้าบัตรประชาชนมันไม่มีหรือไม่อยู่อะไรเงี้ยไม่สะดวกหรือไม่ได้พกไปเนี่ย
ค่ะ
บัตรใบขับขี่ก็ได้ ใบขับขี่หนังสือเดินทางอันนี้ก็ใช้ได้นะครับแต่นอกจากบัตรประชาชนนะเช่นใบขับขี่ก็ดีหรือหนังสือเดินทางอะไรก็ดีเนี่ยต้องมีรูปถ่ายและเลขประจำตัวประชาชน13หลักด้วยและที่สำคัญต้องไม่หมดอายุด้วย
ค่ะ ค่ะ
หมดอายุได้เฉพาะบัตรประชาชน
ค่ะ
นะครับนอกจากนั้นนะยังมีเนี่ยครับ
แอปไทยดีไหมคะใช้ได้ใช่ไหมคะ
แอปไทยดีใช่บางคนบอกไม่ได้มีบัตรเลยไม่ได้พกบัตรเลยแต่มีโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เปิดเข้าไปดูที่แอป ID ที่ว่าแอปนี้ก็สามารถที่จะเอาไปแสดงตนต่อกรรมการประจำหน่วยได้เพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แอปไทยดีก็ได้หรือว่าบัตรเขาเรียกว่าบัตรอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
บัตรประจำตัวอิเล็กทรอนิกส์คนพิการนะ
ค่ะ
คนพิการเขามีบัตรนะอยู่ในแอปเขานะ
ค่ะ
คือเรียกว่าบัตรอิเล็กทรอนิกส์อันนี้ก็สามารถไปแสดงตนใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
อ่าฮะ ค่ะอันนี้ก็คือว่าบัตรเราก็พาไปได้
มีโทรศัพท์ไป มี ใช่
หนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น้องประชาชนถามนอกรอบอยู่บ่อยๆว่า
ครับ
อ่ะฉันไปลง
อืม
คะแนนเสียง
ฮะ
ทั้งเลือกสส
อืม
เลือกพรรคการเมืองแต่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยฉันจะออกเลยฉันจะไม่ลงเสียงไม่ออกเสียงประชามติตรงนี้แนวทางในการแก้ไขปัญหานี้เนี่ยกกต.
อ่า อืม อืม อืม
แก้ไขปัญหานี้ยังไงคะ
คือกกต.นะครับก็ในเมื่อกฎหมายเขียนมาแล้วว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งหนึ่งคนจะได้รับบัตรเลือกตั้ง3ใบ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ1บัตรเลือกตั้งสีเขียวอันนี้เลือกคนเลือกสสเขต
อือฮึ ค่ะ
2บัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อสีชมพูอันนี้เลือกพรรคการเมืองและสุดท้ายคือบัตรเลือกบัตรออกเสียงประชามติสีเหลือง
ค่ะ ค่ะ สีเหลืองค่ะ
คนหนึ่งจะได้รับ3ใบ
อืมค่ะ
เข้าใจอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยเราออกแบบนี้ว่า
ค่ะ
คือเราครั้งแรกเราไม่ได้จ่ายไป3บัตรนะ
ค่ะ
ครั้งแรกเราจ่ายไปแค่2บัตรก่อน
อ่า
เมื่อท่านเข้าไปแสดงตนที่หน่วยเลือกตั้งโต๊ะแรกเลยนะ
บัตรสีเหลืองกับสีเขียว
ใช่ได้แค่บัตรเลือกสสก่อนละสสแบบบัญชีรายชื่อกับสสแบบเขตก่อน
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อได้รับ บัตรไปแล้วท่านก็เข้าคูหาใช่ไหมแล้วก็ทำเครื่องหมายลงคะแนนว่าจะ
ค่ะ
เลือกเบอร์อะไรผู้สมัครหมายเลขอะไรแล้วก็ถือว่าจะเลือกพรรคการเมืองพรรคไหนอะไรเงี้ย
ค่ะ
เลือกกากบาทเสร็จแล้วท่านก็ไปหย่อนก็หย่อนให้ตรงบัตรนะไอ้ตรงหีบ
ค่ะ ไอ้ตรงกล่องที่วางไว้ค่ะ
นะ หีบนี้แบบแบ่งเขตอันนี้แบบบัญชีชื่อให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ว่าลง สสแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในหน่วยเลือกตั้งเขาจะมีบังคับเลยเส้นทางบังคับแล้วไม่ให้ออกนะฮะ
ค่ะ
เขาจะมีเส้นทางที่ท่านจะต้องเดินต่อไป
อือฮึ
เมื่อท่านเลือกสสเสร็จแล้วนะฮะท่านก็ต้องไปแสดงตนใหม่ท่านแสดงตนต่อไปเลยว่าแสดงตนขอใช้สิทธิออกเสียงประชามติ
ค่ะ
ก็ได้รับบัตรสีเหลืองใบนึงท่านก็ไปทำเครื่องหมายว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบหรือว่าไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยแล้วถึงจะไปหย่อนอันนั้นคือครบกระบวนการมันอยู่ที่10ขั้นตอน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านไม่อยากเลือกประชามติ
ก็ไม่ได้ก็คือมันต้องวนให้ครบตามกระบวนการที่เราวางไว้ค่ะ
มันต้องวนให้ครบนี่ผมแนะนำอย่างนั้นแต่ถ้าคุณจะไม่ใช้สิทธิ์จะไม่อยากออกประชามติท่าน
อือฮึ
ก็ไม่ต้องแสดงตนนะเขาก็ไม่จ่ายบัตรให้ท่านนะท่านก็ต้องออกไปได้แต่ท่านนะผลตามมาคือว่าท่านเสียสิทธิ์
อืม อา ค่ะ อืม
ทางการเมืองที่ผมว่าไปแต่ต้นไง
ค่ะ
ก็แสดงว่าถ้าท่านไม่ออกเสียงประชามติใช่ไหมท่านก็ไม่ได้ลงชื่อถ้าท่านไม่ได้ลงชื่อในบัญชีนะชื่อมันก็โบพอเวลาเขาตรวจสอบแล้วท่านก็ไม่ได้ไปสิทธิ์ท่านก็เสียสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
นะและสองผมอยากจะเตือนว่าอย่าไปก่อความวุ่นวายบอกว่าถ้าผมว่าอ๋อไม่สนใจแล้วประชามติไม่ลงก็อย่าไปก่อความวุ่นวายนะมีความผิดนะครับถ้าไปโวยวายที่หน่วยเลือกตั้งมีความผิดด้วย
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะครับ
วันนี้ยังมีข้อเป็นห่วงพี่น้องประชาชนเรื่องไหนอีกไหมคะ
ก็หนึ่งนะครับในเรื่องของความวุ่นวายก่อความวุ่นวายในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยจะไปสมมติว่าจะไม่ลงประชามติแล้วไปโวยวายไม่เอาผมไม่เห็นชอบ
ค่ะ อือฮึ
ท่านก็ออกไปโดยสุภาพกันแล้วกันกรรมการเขาไม่บังคับหรอกนะ
ค่ะ
และสองก็คือว่าในเรื่องของผู้สูงอายุนะผมเป็นห่วงนะผู้สูงอายุเนี่ยก็คือว่าอาจจะกาผิดกาถูกอาจจะชอบหมายเลข500เงี้ย
ค่ะ
คิดในใจนะว่าจะไปลงหมายเลข500แต่ไปกา501 ผิดนะฮะกาไปผิดแล้วก็จะไปลบแล้วกาใหม่ก็ไม่ได้บัตรเสียไปเลยหรือว่าไม่พอใจไปฉีกบัตรเลยนี่มีความผิดด้วย
อา ไม่ได้ ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นก็จำให้ดีว่าท่านจะเลือกใดจะเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบดูจำหมายเลขให้ดี
ค่ะ
นะครับแล้วประชามติมันไม่ยากประชามติแค่เห็นชอบไม่เห็นชอบแล้วก็ไม่แสดงความเห็นแค่นั้น
อือฮึ ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะเน้นย้ำอะไรคุณผู้ชมบ้างคะ
นะครับ ก็ในเมื่อเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งแล้วนะท่านเป็นหนึ่งเสียงนะครับที่จะนำพาประเทศเนี้ยประเทศของเราเนี่ยประเทศไทยให้มันไปข้างหน้าให้พัฒนาเจริญก้าวหน้าไปให้มันทัดเทียมกับอาณาระยะประเทศได้เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกไปใช้สิทธิเลือกเสียงกันเลือกตั้งกันเยอะๆนะครับผมตั้งเป้าไว้เลยนะของจังหวัดยะลาของเราเนี่ยผมตั้งเป้าไว้ที่ 80% นะท่านคิดดู
ค่ะ
390,000 นะถ้า
อือฮึ
80% จะได้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ฝากชาวจังหวัดยะลาทุกคนนะครับว่าการเลือกตั้งก็ดีการออกเสียงประชามติก็ดีเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญกับท่านและเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวด้วยและมันเป็นสิทธิเสรีภาพที่ท่านสามารถที่แสดงออกได้แล้วในวันอาทิตย์ที่
8
8 กุมภาพันธ์ 69 เนี่ย
ค่ะ
อยู่ในมือแล้วอำนาจอธิปไตยมันอยู่ในมือแล้วท่านออกไปใช้อำนาจอธิปไตยท่านให้เต็มที่
อือฮึ ค่ะ
นะครับครับผม
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านค่ะมาพูดคุยกับเราคุณผู้ชมค่ะ1บัตร1เสียงในมือของท่านสำคัญที่จะกำหนดทิศทางของประเทศไทยวันนี้เราร่วมคิดร่วมเลือกและก็ร่วมกำหนดอนาคตประเทศไทยค่ะวันนี้ดิฉันและทีมงานแล้วก็รวมไปถึงท่านผอ.กกต.ประจำจังหวัดยะลาลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
เรื่อง Smart Vote แอปพลิเคชันฉลาด